สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวีโก้กันนะครับผม คันนี้สวยมากเลยครับรถเดิมบางเลยนะครับคันนี้ เอาไปใช้ยาวๆได้เลยครับเครื่องคอมมันเร็วนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับผมคันนี้ ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับสวยมากเลย รถไม่ผุไม่ดามนะครับ นี่ครับ สวยใสเลยครับได้คันนี้ขายราคารถเก๋งเลยนะครับ ถูกสุดๆเลย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผม นี่ครับอยู่บิ๊กซีนาดีที่เดิมครับ ร้านสอเจริญยนต์นะครับผมที่เดิมเลยครับคันนี้ นี่ครับ ชมภายในกันครับ สวยมากๆ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ อ่า สวยเลย นะ ภายในครับ ภายในที่สวยนะครับ อ่ามีจอด้วยนะครับผม ลองตาดูนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ ชมเครื่องครับ เกียร์เปิดอยู่ครบนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ อ่ามีครบครับผม ไม่ไอไม่พ่นนะครับคันนี้ ใช้ได้ยาวๆเลยครับ สวยมาก สวยจัดเลยก็ว่าได้ครับคันนี้ เอาไปตั้งขายได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับบิ๊กซีนาดีอุดรธานีนะครับร้านสอเจริญยนต์นะครับผม สอบถามได้เลย สวัสดีครับ